เผยข้อสันนิษฐานเหตุเสียชีวิตคุณแม่ของ วิลลี่-แหม่มคนบันเทิงร่วมอาลัย ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแมคอินทอชที่ล่าสุดมีรายงานว่าคุณแม่ยุรพรวัย แปดสิบหก ปีคุณแม่ของ วิลลี่แมคอินทอชกับแหม่มคัทลียาได้จากไปอย่างกระทันหันระหว่างไปเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่ประเทศอังกฤษกับลูกๆเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ เก้า มิถุนายนตามเวลาประเทศไทยล่าสุดอินสตาแกรมวิลเลียมซีหกร้อยหกสิบหกของวิลลี่แมคอินทอชได้อัปเดตข่าวผ่านอินสตาแกรมว่า คุณแม่ยุรพรแมคอินทอชวัย แปดสิบหก ปีเสียชีวิตระหว่างเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศอังกฤษกับครอบครัว สาเหตุการเสียชีวิตสันนิษฐานว่าหัวใจวายเฉียบพลันด้วยโรคชรา ขณะนี้ร่างของคุณแม่อยู่ที่ประเทศอังกฤษเพื่อรอชันสูตร ซึ่งคุณวิลลี่มีความจำเป็นต้องเดินทางกลับมาประเทศไทยพร้อมหลานเพื่อเตรียมตัวเข้าโรงเรียน โดยมีคุณคัทลียาแมคอินทอชและสามีเป็นผู้ประสานงานอยู่ที่อังกฤษ ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจอย่างมากมาย